หลังจากที่ตุ้ยทานไปแล้วนะคะ 7 วันแรกนะคะ ตุ้ยจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าของตุ้ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าเนียนเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือผื่นที่มีอยู่บนใบหน้าไม่มีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตุ้ยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง tui lifestyle ค่ะ วันนี้ตุ้ยจะมารีวิววิตามินนะคะ ที่ตุ้ยทานแล้วพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าเห็นผลจริงๆนะคะ ก็คือวิตามินตัวนี้นะคะ BIBURY COLN Glu C Gen 10 ค่ะถ้าสั่งซื้อวิตามินนี้นะคะ ตุ้ยก็มีรหัสโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะ ลดถึง 100 บาทเลยนะคะ ตัววิตามินตัวนี้นะคะจะเป็นวิตามินบำรุงผิวนะคะบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงสุขภาพด้วยนะคะค่ะตอนนี้นะคะตุ้ยก็อายุใกล้ 40 ปีแล้วนะคะ อีก 2 เดือนก็ครบวันเกิด 40 ปีแล้วนะคะ ตุ้ยก็หา อะไรนะคะที่มาบำรุงสุขภาพนะคะ แล้วก็บำรุงผิวด้วย เพราะว่าตุ้ย เข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ หลังจากที่ตุ้ยทานไปแล้ว 7 วันนะคะ ตุ้ยก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ความแตกต่างเลยคือผิวหน้าของตุ้ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเนียนขึ้นนะคะ กระจ่างใสขึ้น แล้วก็ ผิวที่เคยแพ้หน้ากากนะคะ ตรงนี้จะเป็นผื่นเลยนะคะ ตอนที่ยังไม่ทานวิตามินนะคะ ผื่นที่ว่าแพ้หน้ากากนะคะ เพราะว่าตุ้ยต้องใส่หน้ากากไปทำงานทุกวันนะคะ วันละ 9 ชั่วโมง ตอนนี้ก็คือผื่นที่มีอยู่บนใบหน้าไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ตุ้ยก็ทานมาได้ครบ 15 วันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผลที่ได้หลังจากทานไปแล้ว 15 วัน นอกจากใบหน้าแล้วนะคะ ที่ตุ้ยรู้สึกว่าผิวเนียนขึ้น ผื่นบนใบหน้าหายลงนะคะ แล้วก็มีสิวบ้างเป็นประปรายนะคะ ก็ดีขึ้นมากเลยนะคะ สิวก็ลดลงเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ตุ้ยก็ทานมาได้ 15 วันแล้วนะคะ ก็นอกจากบำรุงใบหน้าแล้วนะคะ ใบหน้าที่ตุ้ยเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่ามันดีขึ้นนะคะ เนียนขึ้น ผิวที่มีผื่นแพ้หน้ากากก็ดีขึ้นนะคะ สิวที่มีบ้างประปรายก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการบำรุงผมด้วยนะคะ ตุ้ยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของผมตุ้ยเลยนะคะ ก็ผมที่เคยหวีนะคะ แล้วออกมาเป็นกระจุกนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวหวีนะคะ เวลาหวีออกมาแล้วเป็นกระจุก เมื่อก่อนนี้นะคะ ก็จะติดหวีมาเลย ตอนนี้คือหวีแล้ว หวีมาแล้วรู้สึกเลยนะคะว่า ผมดีขึ้นนะคะ รู้สึกเลยว่าผมแข็งแรงขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตุ้ยเป็นคนที่ผมมันมาก สระผมได้แค่วันเดียวนะคะ ก็รู้สึกเลยผมจะมันเยิ้มนะคะ ตรงนี้จะมันก่อนนะคะ จะเป็นคนที่ผมมันมาก สระได้วันเดียวก็คือมัน ผมมันเลยนะคะ รู้สึกเลยว่าผมเหมือนคนสกปรกอะ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะ รู้สึกเลยว่าผมแบบว่าดีขึ้นนะคะ ไม่มันเยิ้มเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็สระไปสัก2วันอย่างนี้นะคะ ผมก็ยังดีอยู่นะคะ ไม่มันนะคะ ผมก็ความมันของผมก็ดีขึ้นนะคะ ลดความมันลงนะคะ แล้วนอกจากบำรุงใบหน้าแล้วนะคะ ตุ้ยรู้สึกเลยว่าผิวตามตัวนะคะ นี่นะคะ ผิวตามตัวนะคะ รู้สึกเลยว่ามันเนียนขึ้นนะคะ สัมผัสได้ว่า มันเนียนนุ่มขึ้น แล้ว ไม่รู้ว่าใครเป็นปัญหาเหมือนตุ้ยหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงโซนนี้นะคะ จะเป็นผื่นนะคะ ไม่รู้ว่าแพ้อะไรนะคะ จะเป็นตุ่มเล็กๆเป็นผื่นนะคะ ตลอดเวลาแล้วจับดูแล้วจะไม่เนียนเลยเมื่อก่อนนี้นะคะ หลังจากที่ทานวิตามินเข้าไปแล้วนะคะ ตุ้ยรู้สึกความเปลี่ยนแปลงเลยว่าผื่นตรงแขนนะคะ สองข้างนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ ก็คือดีขึ้นมากเลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฤดูหนาวนะคะ แล้วก็บางทีต้องออกไปข้างนอกนะคะ เจอความหนาวเย็นนะคะ แล้วก็ รู้สึกนะคะ เวลาออกไปข้างนอกแล้วหน้า เมื่อก่อนนี้หน้ามันจะแห้งตึงนะคะ แล้วก็เป็นขุยเลยนะคะ แล้วบวกกับการที่เราต้องอาบน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะ ยิ่งถ้าหนาวมากก็ยิ่งต้องเปิดน้ำให้มันอุ่นมากๆนะคะ แล้วมันจะทำลายผิว ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทานไปแล้วรู้สึกเลย ไม่มีนะคะ หน้าไม่แห้ง หน้าจะแบบชุ่มชื้นนะคะ รู้สึกชุ่มชื้นและชุ่มฉ่ำด้วย รู้สึกเลยว่าหน้าจะสีแดงเลือดฝาดนะคะ ก็ไม่ต้องปัดแก้มอะไรมากนะคะ มันจะออกแดงเลือดฝาดเลย คือแบบชอบมากๆเลย รู้สึกเลยว่าสุขภาพผิวดีขึ้นค่ะ วิตามินตัวนี้นะคะ นอกจากจะบำรุงใบหน้า บำรุงผิวแล้วนะคะ ยังบำรุงสุขภาพด้วย คือ จบครบ 10 ความต้องการเลยนะคะ ก็เขาก็จะบำรุงผม บำรุงผิวนะคะ แล้วก็บำรุงสุขภาพ เขาจะมีนะคะ Multi Normal Salmon Collagen นะคะ Gluta Vita Plus Triple C Q10 นะคะ ของพวกนี้ก็คือจะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงผิวพรรณให้ดีขึ้นนะคะ คือจบครบเลยนะคะ ในกล่องเดียว ค่ะในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นเซตนะคะ เราจะทานเป็นเซตนะคะ ส่วนเราสามารถหักออกมาได้นะคะ ถ้าว่าเราต้องการจะเดินทางนะคะ หรือว่าใส่กระเป๋าใบเล็กๆไปนะคะ ไม่ต้องขนอะไรมากนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ สามารถ หักไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางไปได้เลยนะคะ นี่ก็คือ1ชุดนะคะ ส่วนเวลาทานตุ้ยจะทานช่วงก่อนนอนนะคะ ตุ้ยจะไปไว้ตรงหัวเตียงเลย เพราะว่าจะได้ไม่ลืมทานนะคะ หรือว่าใครจะทานตอนเช้าก็ได้นะคะ แต่ว่า อยากจะให้เห็นผลดีจริงๆก็ ทุกวันนะคะจะต้องทานเป็นเวลาเดียวกันนะคะ จะตื่นมาแล้วค่อยทานก็ได้หรือว่าจะทานก่อนนอนก็ได้ ส่วนตัวตุ้ยเองตุ้ยทานตอนก่อนนอนนะคะ ตุ้ยก็จะไปไว้ในหัวที่ตรงหัวเตียงเลยจะได้ไม่ลืมทานนะคะ ส่วนเม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้ก็เป็นวิตTriple C Q10 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น คอลลาเจนแซลมอนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกลูตาพลัสนะคะ คือ เม็ดเดียวนะคะ ครบทุกอย่างเลยทั้งบำรุงผิวทั้งบำรุงร่างกายนะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยทุกคนต้องดูแลสุขภาพนะคะ หาอะไรสิ่งดีๆที่มาทานนะคะ นอกจากทานวิตามินบำรุงผิวแล้วนะคะ เราก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ การนอนหลับพักผ่อนเป็นคีย์สำคัญเลยนะคะ ในการ ที่มีผิวพรรณที่ดีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็อาหารด้วยนะคะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะคะก็สั่งซื้อได้ที่แอด Line BIBURY COLN นะคะ แล้วก็รับส่วนลดไปเลยนะคะ ใช้รหัส 008 FC tui lifestyle นะคะ ก็จะได้ส่วนลดไปเลยนะคะ 100 บาทค่ะ วิตามินนี้คือตุ้ยทานเองนะคะ แล้วเห็นผลจริงนะคะ ตุ้ยพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะคะ ก็มีของดีนะคะ ก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตุ้ยทานครบแล้ว 30 วันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ